วิธีดูยางนะครับ มาเพื่อนๆมาดูนี่เลย นี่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  จะมีเลขอยู่สี่ตัวนะครับ แสดงว่ายางชุดนี้สัปดาห์ที่ สามสิบห้า ปี สองพันยี่สิบสาม ยางปีนี้เลย ถ้าไม่อยากปากแตกกับฟันหลุด แนะนำต้องเปลี่ยนยางใหม่ นะครับ ย้ำนะ ต้องเปลี่ยนยางใหม่นะ อย่าไปหาใส่ยางเปอร์เซ็นต์นะ มันระเบิดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ มันปะยางมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ บางที ไปเจอร้านไม่ดีมันแกะดอกนะ น้องเล เอายางมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันมีเครื่องแกะดอกนะ คือแกะแวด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 แกะเหมือนเลย มองด้วยตาเปล่าไม่รู้ลงแวบเงาวับเลยนะ ถ้าลงแวบเงาปุ๊บเนี่ยยางที่แตกรายงานมันจะไม่แตกรายงานเลยนะ เหมือนคนผิวแห้ง ผิวแตกเลยพอทาครีมฟึบผิวเงามันเลยนะ อย่าไปหาซื้อยางเปอร์เซ็นต์นะ เชื่อเฮียทีนะ ซ่อมรถเวลารถคว่ำนะครับ ซ่อมรถตั้งคันหนึ่งแสนคุณเปลี่ยนยางชุดหนึ่งอ่ะหกพันไม่เกินหมื่นห้าแล้วแต่รถว่าเก๋งหรือกระบะหรือสูงหรือเตี้ย คุณเปลี่ยนยางใหม่นะครับ ย้ำนะคุณต้องเปลี่ยนยางใหม่นะ